นะศึกษา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยสาวคนนี้ไปแล้ว
ในราคาเราก็จะมาแบ่ง ที่จริงมีลิปสติกสี่แท่งแต่มันเหลือแค่สามแท่ง ไม่รู้แท่งหนึ่งหายไปไหนเด้อคุณแม่ขอโทษขออภัยหลาย มื้อหน้านั้นลูกไปอันเมื่อบ้านเมื่อเกี่ยวข้าวซอยแม่กลับมาพอเห็นแท่งหนึ่ง คุณอาเอาไปใช้หรือเปล่าเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ
สาธุนะคะ โอ้ยเปิดไม่ใหญ่โอ้
<laughs> ว่ามึงรัดอ่ะมึงมัดเอาจังซี่เพื่อนมึงยิงเข่าแล้วมึงมัดก่อนเอาซ้ายมันออกวันนี้นั่น
โอ้ย
เออยิงเข่าแล้วมึงมัดแล้วเอาซ้ายมันออก
เออเออ อ่ะดึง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 ลุก
เออหันนะ <laughs> สวยอยู่นะถ้าแบบมันมันไม่ใหญ่แล้วมันก็สวยอยู่
คือเนาะ มันใหญ่ แต่พี่นะ
แต่ <laughs> รัดเอาไม่รู้กี่ <laughs> ดีแต่มันเป็นผ้ายืดใช่
อืม
ถ้าแบบเน็บติ่งอะสิจังไดตะเลิงเยิงอยู่
ป้า ก็จะเป็นยิบจะได้เนาะยิบไปยิบเนาะ
หยิบจั่งใดมันก็บ่ได้คือเก่านั่นแหละคันบ่ไปโยนเขา
มาพี่
โยนเขาบ่
เออเอออยากให้กัน
นี่นี่อันเดียวกันนี่แหละตัวนี้กูว่าสิให้มึงนี่นะ
โอ้ย
ถ้ามึงสิเลือกเอาตัวใดก็ได้มันกลัวมันไซส์เดียวกันนั่นแหละตัวเบิ่งตัวนี้น้อยกว่า
อืม อืม แต่มันต้องหมัก หมักขึ้นกันแล้ว
เราต้องรัดแบบ รัดแน่น
มันก็ขึ้นน้ำ
เบิ่งเบิ่งสิหาทางหลังให้นี่มา
อ๋อ
รัดเลย <laughs> เบิ่งทางหน้าดู <laughs>
มันใหญ่ไปแล้วมันเลิก
คุณแม่คุณแม่คะ
เบิ่งเบิ่งเจ้าชายมันขึ้นให้
คุณแม่คะมันใหญ่เกินไปมันใส่ไม่ได
ส่งมาเลยค่ะ
้
ว่าทุกคนอ้วนคือคือตัวเล็กคือนะ
เอาขึ้นก็คือเก่าแหละอ่าเพราะว่ามันบ่ฮัดนั่นน่ะพูมันตะเลิงเยิงอยู่
แม่นเออเออ
คุณแม่
พู
มาหา
ซื้อเถอะนะนะเอาน้อยๆ
แม่แบบนี้ได้ค่ะ
เอาน้อยๆนี่ไม่เอาแบบนี้แต่เอาน้อยๆลูก
แค่ตัวเล็กคือนะ
เอาน้อยๆนะเอาเผื่อนู่นนี่ด้วยค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่ คันหนูตัวเล็กได้
ซิอัพ
ใช่ใช่ใช่ต่อย
หมด
มันก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะอาเนาะ
คือ ก็แม่นเท่นะมันต้อง
บ่เราไปพาบเขานี่นะ
ว่าไปไปไปนี่ไม่ได้เลยนี่เป็น
เราไปพาบให้เขาหยิบใหม่
เออ
เออ
นี่มันก็บอกเข้าตัวนี้มันน่ะ นี่ตัวนี้มันบอกเข้า
เออนั่นคือ
บ่เข้าเราก็โยนข้างเด้ โยนเอาให้เขาโยนให้หั้นนะโดย โยนประมาณนั้นแหละ
เออ
นี่ตัวนี้นะมันบอกเขา
ตัวนี้มันบอกเขาเนาะ
เพราะมันแข็งดีตัวนี้
เออ
ตัวนี้นะมันอันนี้เอามาหุ้มมันย่ำเลย
อาลีอะรอคุณแม่มันใหญ่เกินแล้วก็มีลิปสติกนะคะสี่แท่งแต่ว่า อันนี้
โตแล้วมาใช่มาก
ของหนูนั่นเหลืออยู่แท่งหนึ่งคุณแม่ค่ะมึงจะเอาตัวใดเพื่อน มึงใส่สีใด
ใช่ป่ะ โอ้ย
นี่ละลิปสติก
นี่คือออกเธอเบิ่งเบิ่งก่อน
มึงก็มาให้กูท่าแน่จักแท่งเฮ้ย
มันมีสองแท่งนะคุณแม่ให้คนละสองแท่ง มีสี่แท่ง
แม่ค้าธนาคารเอาพริกแก๊ปแอลนะคะ
ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่ ซื้อมาฝากพวกเรานะคะฝากลูกสาวขอบคุณคุณแม่มากๆขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมเด้อเจ้าสีใดมึงจะเอาตัวใด
ถ้าสับตัวเล็กคือเนาะ
คันซ้ำตัวเล็กนะคันซ้ำหนูหนูเล็กนะใส่ได้
แม่ อืม
ในใส่ลองลองลิปสติกดู
เดี๋ยวมาใหญ่เด้อ
กระจกก็บ่ได้เอามา
ตัวเล็กตัวเล็ก
แว่นก็บ่ได้เอามานำ
กิน
ทาดู สีมันสวยนะ
สวัสดี
เฮ้ยสีเดียวกันหั่น
สีมันงามเนาะอ่านะสีมันงามเนาะ
สีเดียวกัน
แต่มันออก
ออกค่ะพี่น้องจ้าออกค่ะหนูน่ะได้แบบจูบผู้ชายมันหลุดค่ะถึงหน้ามันออกค่ะเอา
อยากได้ จูบผู้ชายไม่หลุด
เอาตกตัวมันเหลือนะ เอาขึ้นก่อนนะเห็นไหม ออกนะ
อ๋ออ๋อ
มาให้บ้านเราเอา
คุณแม่มัน เอาไปไหว้คุณแม่เอาให้มึงอีนั่น เออ
มันออกค่ะหนูไม่เอา
ฝืนป้าโดยปฏิเสธเลยคุณแม่
อาจจะดำค่ะ มันออกมาดอก
เก็บไว้อันนึงแล้วคันมึงใส่อดัมมึงก็ให้อันนึงมึงก็เอาไว้เก็บไว้อันนี้คือของฝากคุณแม่เอามาฝากให้ตหลอนมึง
เนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเป็นอะไรด้วยค่ะ
อันนี้จะให้อันนั่งให้อดัมอันหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อดัมจะได้สวยขึ้นสวยวันสวยคืน
คุณแม่คะธนาพามาอีกเรื่องคุณแม่ครับเสียสน้อยครับอินทิค่ะอาแบบเล่นน้ำบ่อตัวประสาน บ่ออก
วรุษ <laughs> จริงมันมีอยู่นะแบบหนึ่งนะ
แค่ยังก็ออกแค่ยังก็ออกแล้วก็สั่งไปแล้วก็ออก
อันแบบของมึงซื้อนั่นนะแม่ให้เกียรติคุณแม่มันมีอยู่พุ่นนะ
เออเดี๋ยวนะพูดออกแต่มันเหนียวไว้นี่เธอจอ
อันนี้คือมึงใส่นะ
หมดแล้ว
อันนี้มันออกไปกินแล้วมันออกไป
อืมตัวมันเลยค่ะตัวอะไรได้เนี่ย ครับมันแดงหันเลย ตัวมันเลยค่ะข้าว
ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่ฝากของมา
ขยับงาม
บอตัวก่อนนะครับ
ให้นะคะ แล้วเสือได้ภาษาตัวได้เสือนะมึงเลือกได้ไหม
คุณแม่อาค่ะหัดตัวเลยค่ะ
ให้ตัวเล็กใช่ไหม
ไม่ใหญ่เกินเป็นน้องสามมีแอมเลยเนาะ
นางให้ตัวเล็กนะคะพี่น้อง
อ่องนะพอดีซ้ำนี่คุณแม่
คุณแม่นางให้ตัวเล็ก
แม่ อัพ
อ่องนะประมาณซ้ำนี่อ่อง
แม่แม่อัพไปกับแอลเนาะพอดีค่ะ
อืม
เบอร์อันเบอร์ยังว่าใส่อันตัวในๆนะขนาดมันยังเลิงได้ตัวของหนูนะ
อ้าว
แล้วมึงใส่มึงทำอาอาสิหูติเบอร์มันน่ะ
สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองหน้าอกสี่สิบสองเหรอ ประมาณนี้อันนี้อันอันนี้ไซส์อะไรวะ
ตัวเล็กใส่ค่ะ
อันนี้น่ะมันแห้ง
มันนี่มันมีไซส์หรือเปล่ามีไหม
เดนเบอร์
มีอยู่สี่สิบแปดโอ้โหคุณแม่
อืมโอ้ยสี่
ประมาณสี่สิบ
เอ็ดปล
สี่สิบมัน
สอง
า
ก็สี่สิบมันก็โอเคแล้ว
สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองคุณแม่ถ้าหนูพวกหนูใส่สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
สองค่ะ
สี่สิบมันใส่ได้
สามเบอร์เนี้ยใส่ได้สี่สิบสองก็ยังอยากเลิงอยู่นิดนึง
อืม
น่าจะได้ไม่เลยนะ
อันนี้มันใหญ่เกินไปนะคะคุณแม่
สี่หนึ่งสี่สองพอดี แต่ก็สี่สิบ
แต่ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ
อีจอยนี่สี่สิบใส่ได้
อีเพื่อนเฮากับมาดเอาเด้มาทางหลังเอานะ
เอามาคือการพระประสาทประเชลรักกันคือเก่า
เห็นกันแบบว่าเออมันคือสไตล์ไง มันคือสไตล์
มันต้องประตานอีน้องคือเพื่อน
บ่ตัดมีแต่เฮามัดมัดแล้วก็เกาะไว้มันก็สิเป็นแบบคล้ายๆคือโบนั่นน่ะเออ มันก็สิให้ผู้ชายเห็นอิหยังเฮาอันนี้ว่าทางในก็เสื้อตัวนั้นเฮาได้บังไว้
คือ
เออเสื้อตัวนั้นบังไว้เด้อีเพื่อน ก็เสื้อนั่นเด้เสื้อยกทรงเออเสื้ออันเอวอิหยังก็ สายเดี่ยวเท่านั้นอันอันนี้เอาเข้าทางในมันนมใหญ่ๆนั่นน่ะอีเพื่อนเออเขาก็บ่เห็นดอก
มันมันก็แห่งเห็นหรือบัตรนี้
เออก็แบบมึงโอ้ยเขาจะไปเห็นหยังเอาเสื้อบังไว้ทั้งนั้น
อย่าโชว์เพื่อนเออ
กามเฮาใส่สายเดี่ยวอยู่แล้วเด้อีอันนี้ก็ได้เนาะสายเดี่ยวก็โปกไว้ ก็แบบมึงใส่เสื้อชั้นในมึงซื้อนั่นดิอืม เสื้อชั้นในมึงซื้อมึงก็ยังเอาเสื้อนั่นหัดไว้มันก็โปกไว้ดิ มึงก็เอาสายออกอันนี้ก็ได้เออ อืม
บ่ายคือเธอ
คือ
ฮะ
มาตำมาหุงให้เฮ้ย
เออ
ตำบักหุ่ง เก็บไว้คุณแม่เอาให้
ใหญ่ใหญ่เกินนะ
ทำอันนั้นเป็นยิบเอา ใส่แบบเสื้อสีดำสีอันนะเฮาก็พอดีโปกไปเลยนี่นะ เออ
แต่ท่านไหน
ใช่อันนี้เฮาก็มัดอ่ะมันก็โปกพอดีทางหลังมันก็โปกเด้ พี่น้อง คุณแม่
เหลือ
<laughs> เบอร์สี่สิบสองสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสามเบอร์นี้ใส่ได้
แม่ค้าทนายหนูหมักสีดำค่ะสีดำสีน้ำตาลแล้วสีน้ำ ที่เป็นไง
นี่นี่นี่สีนี้ เออในอันในกล้องมันจะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะแต่ว่าในนี้จะเป็นอีกสีหนึ่ง อันนี้คือมะพร้าวเอามาจาก บ้านบ่าวไซเมื่อเช้านี้
ตกลง เอาสีนั่นแหละ
เออเอาสีนั้นเนาะ
เออ
นางเอาสีนั้นนะคะ ต้องเอาสีนี้ให้หนูพี่น้อง
ตำตำหมูก็จะแบบ
ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะที่
เพื่อ แม่ละลายด้วยค่ะ
ฝากมาให้ลูกๆนะคะแล้วกับลิปสติกนะ ลิปสติกนางอยากได้แบบจูบผู้ชายไม่หลุด
ไปกินยังบอกนะเอาจนซบเลยค่ะ
กิน กินอะไรก็ไม่ ออกจูบผู้ชายก็ไม่หลุดนะประมาณนี้คุณแม่ อันนี้คือให้นางนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมนะคะเงินไหลนองทองไหลมานะคะ ขอให้คนรักคนหอมเนาะ มีแต่แต่คนหักมีแต่แต่คนหอมเนาะ สุขภาพแข็งแรงเด้อไปอยู่ทางใดก็ขอให้เจริญเจริญนะคะคุณแม่ขอบคุณคุณแม่มากๆอันนี้เราจะเอาไปเก็บไว้ด้านใน จะนี่เชียงว่าอีหยังก็แววๆเฮ็ดหยังเกาะแวบๆตำบักหุ่ง
เออให้มันตำมาหุงให้กิน
ตอนแรกว่าสิลงหน้าใส่เด็กไง
เออ
ตามแรกจังตามแรกจังลงไปเนาะไอ้เพื่อนเนาะ
เขาสิค้นขอดน้ำขาว
เอาไปค้นข่าวซอยลาวนิดนึง ให้นางสับมะละกอครับพี่น้อง
ไม่แต่เสียงคนนี้
อืม
ตาขาดขนาดก่อยบ่เห็นแล้ว
แม่นเขาทั้งพูดหนูก่อยแล้วแหละ
เอ้าลงถ่ายเบิ่ง
โอ้ยทางเฮามึงก็มันบ่ก่อยติเฮ้ย
ฮะ
ทางเฮามึงก็มันบ่ก่อยติ
ก่อยลีลอโอ้ยว่ะ
ผมนางนะมันแข็งแล้วพี่น้อง มันเป็นเส้นแล้ว
อืม
ตอนนางย้อมใหม่ๆนะ มันคือไหมนี่
เนี่ย
ก็ของอามากันยังอันนั้น
เส้นมา
อืม
อืม ของอีจ่อยให้เป็นหะ ปานพลอยขัดหมอเลยได้อีจ่อย
นั่นแหละมันเสียแล้วอ่ะ ปล่อยหญ้าใช่ใช่ใช่
มึงอย่าเด้อแบบมึงอย่าย่อมเด้อ
เออ
บ่ถ้าจ่อยจังได้ได้ย้อมสีนี่นะไปเปลี่ยนสีโดยถ้าจ่อย
บ่บ่ว่า มัน ขาดบ่เลยผมเป็นศิลาอยู่
บอกว่ามีฟังสมหัวมึง
ผมมาเนี่ยพอดีเอาแต่ว่า ปลายหญ้าก็สิใช้ออกนะตอนมันขาดมันเสีย
เออถ้าไปยืดให้มันยาวตกบ่า
คือเก่านี่คือเก่า
มันยืดได้บ่ผมมึงนะมันจะบ่ขาดติ
ได้
ฮะ
ไปยืมแม่สิขานผมค่ะ
ได้
มันแห้งก็ขาดแล้วผมมึงนะมันมันแห้งก็ได้แบบ
บ่ทำเสียยากก่อน
ผมเสียพี่น้องผมแบบบ่ดีหั้นนะ
อย่าละอย่าย่อ
ขาดยุ่งเบิดผมนางนะ
เสียผมข้าง
ไกนาสับมะละกอนะคะ
โทษโทษว่าย่อมเข้าใจเฮ้ย
เออดีฮะว่าบ่มีฟังได้
เรียบป้าสว่า
ไม่แต่ว่ามันคักไม่แต่ว่ามันยังบ่
มันได้สีจะเถื่อมึงน่ะปีนี่จ่อย
เจ้านับคู่
น่ะบ่ฮู้
เดือนหนึ่งช่องเถื่อก็มี
มันย่อม มันย่อมนั่นดุอลีได้ปีอันนี้นะ
อืม
เดือนหนึ่งนะประมาณสี่เทื่อห้าเทื่อ
กูบอกว่าสีชมพูน่ะมันขึ้นแล้วบ่ต้องเฮ็ดอีก
มันไปเปลี่ยนอะสีนี่ มึงย่องตามไผกูถามมึงแหน่
บ่แต่ว่าบางตาเสียซาดูเนาะ
มันตายสีกะย่ามันมันยังเลิศอยู่
ก็อย่ามันมันขึ้นได้เฮ้ยมันเข้ากับหน้ามึงอันนั้นน่ะ
ตอนตาเสียน่ะผมบ่ได้เสียได้อืม
เออก็มึงมาย่อมมีแล้วมันเสียนั่นน่ะคนละหงุด
มันย่อมเสีย
อันนี้มันสีจัด
นะ
อืม
โอ้เมื่อยนะมันพี่น้องโอเคพี่น้องขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่น้อง
สวัสดีค่ะ